เป็นตำนานเล่าขานผ่านมานมนาน บอกลูกหลานรุ่นหลัง ฟังให้ดี เรื่องความรักความโศก โสภาโสภี จมลงที่ความโศกเศร้า ของชายหนุ่มหญิงสาว รักกันมาหลายปี เป็นความรักคงที่และมั่นคง น้องเป็นครูพี่เป็นเพียงคนขับรถจนจน จะขยันอดทนเพื่อเธอนะ เหนื่อยเพียงไหนทนเฝ้าทำเพื่อเธอทุกอย่าง สิ่งใดขวางฉันจะพร้อมสู้ไป มีความหวังเป็นพลังเพื่อเธอยิ่งใหญ่ จะก้าวไปพบกับเธอผู้เดียว แล้วที่สุดเรื่องราว มรสุมผ่านมาพ่อแม่จะโปรดเห็นใจ ข้าที